ครับกราบเรียนท่าน นายกรัฐมนตรีประยุทธ์ จันทร์โอชา ผมนายสำรวย เกษกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาเดินทางเยี่ยมนิทรรศการ หอมแดงของจังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับถือว่าเป็นรายได้หลักอันหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับและเป็นพืชอัตลักษณ์ เราได้ณขณะนี้หอมแดงได้จดทะเบียน GI เป็นเครื่องก็สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะครับ โดยหอมแดงในปีนี้นะครับมีพื้นที่ปลูกประมาณ 24,000 ไร่นะครับผลผลิตประมาณ 91,000 ตันนะครับราคาปีนี้ถือว่าดีเพราะว่า หอมสดจะอยู่ราคาที่ประมาณ 13-14 บาทนะครับหอมแล้วก็ทำให้เกษตรกรในปีนี้มีรายได้เพราะว่า ต้นทุน ต่อไร่ต่อกิโลประมาณ 7-8 บาทนะครับก็เท่ากับว่าเกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้น1เท่าจากหอมที่ราคาดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องหอมแดง ในส่วนของผลผลิตออกณขณะนี้ก็คือช่วงปลายเดือนธันวาคมจะต่อเนื่องถึง 70% นะครับราคาที่ขายก็คือไม่มีปัญหาแล้ว ในช่วงของเทศกาล วาเลนไทน์ปีนี้เราสามารถจะเก็บไว้ได้นานตัวนี้เป็นอบแห้งแล้วก็น้ำก็จะคืนลูกสามารถเอาไปใช้ได้เลย ครับ ครับตัวนี้จะเป็น ทำแห้งก่อนแล้วก็ใส่น้ำก็จะพร้อมใช้เลยก็ทานได้เลยครับ ส่วนครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เราต่อยอดจากตัวหอมปกติหอมสดก็จะสามารถทำเป็นเวชสำอางก็คือผลิตเครื่องสำอางเพื่อใช้ทั้งสบู่ พวกสบู่พวกเจลนะครับอันนี้ใช้ได้นอกจากนั้นก็ขณะนี้นี่ จะเป็นซอสที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่แปรรูปเช่นเดียวกันก็จะเพิ่มมูลค่าโดยเป็นน้ำจิ้มที่สามารถกินได้กับพวกเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวนี้ตัวหอมครับ นอกจากนั้นของศรีสะเกษเราก็จะมีปลูกได้ในพื้นที่ของศรีสะเกษนะครับตอนนี้เราทำ จำหน่ายในพื้นที่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ ที่พร้อมใช้ส่วนหนึ่งก็คือ นอกจากส่งเสริมให้เกษตรกรเพิ่มตัวพืชเพิ่มเติมเข้ามาจากที่ของเรานอกจากมีข้าวนะครับมีทุเรียนแล้วตอนนี้ก็จะมีกาแฟที่เสริมเข้ามาเพราะส่วนหนึ่งไปปลูกเสริมในไร่ของทุเรียนด้วยนะครับก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง ครับที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ
ว่าผลิตได้ไม่พอ
ครับ
ราคารับได้
ราคาดีครับปีนี้แล้วในช่วงเทศกาลก็อยากจะให้ผู้ที่จะส่ง
นี่ต้องระวัง
สิ่งของเป็นของที่ระลึกให้กับคนที่รักโดยส่งของเราก็เลยมีสโลแกนนะครับรักใครให้หอมครับ สามารถทานสดแล้วก็เป็นของส้มตำอันนี้ก็คือเพื่อเพิ่มรายได้ในช่วงฤดูแล้ง
มือกันมาอะไรทำต่อไปนะครับทุกจังหวัดนั่นแหละ วันนี้ก็ทางหลายจังหวัดก็นำร่องมาถึงแล้ว คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการปลูกพืชไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวไม่ปลูกพืชที่มันทำให้demand และ supply มันไม่สมดุลกัน เหล่านี้มันต้องรีบตรงนี้ แล้ววันนี้ก็มีเกษตรแปลงใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมหอมตอนนี้ ต้องแปลงใหญ่เลยตอนนั้นไม่งั้นมันไปไม่ได้ แต่นี่ต้องมันจะได้ control ปริมาณ demand supply ได้ การลักลอบนำของเข้ามีอยู่ว่า หอมอ่ะนำเข้ามาขายอ่ะ ควบคุมให้ดีแล้วกันชายแดนก็สั่งไปแล้วนะ ถ้ามีอะไรก็ประสานไปทางกรมนกรมการของด้วย ผมก็สั่งให้ช่วย ทุกกระทรวงในเรื่องของการ อะไรลักลอบนำสินค้าการเกษตรเข้าประเทศนะ มันจะมีผลราคาแล้วก็คุณภาพไม่ได้ บางครั้งคุณภาพก็แย่กาแฟอร่อยดีนี่ยี่ห้ออะไร โรบัสต้าศรีสะเกษเหรอ เดี๋ยวไปตรงโน้น เดี๋ยวกินในห้องที่โต๊ะ ถ้าไม่อร่อยนะดูนะ ถ้ารู้ว่านายกชอบน้ำหวานแค่ไหนนะ เป็นคนไม่ค่อยหวานไง ต้องเติมตาลนิด โอเคนะเดี๋ยวก่อนนะขอบคุณนะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเป็นประจักษ์พยานกัน
หนึ่งสองสาม อีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
ให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งสิ้นช่วยกันให้การสนับสนุนด้วยอันนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็ตั้ง จิตตั้งอะไร นิเมตไว้ว่าเรื่องสื่อรักด้วยใจรักใครให้หอมศรีสะเกษ ก็อยากให้ทุกคนส่งต่อความรักต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในวันวาเลนไทน์ที่มาถึงใกล้ๆนี้ การใช้กิจกรรมพวกนี้มันก็เท่าเราสร้างรายได้กับประชาชนเกษตรกรในพื้นที่ด้วยมันก็ได้สองอย่างได้ทั้งความสุขได้ความ สดชื่นนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนเกษตรกรของเราด้วยเราต้องเดินหน้าไปพร้อมเพรียงกันแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างผลิตต่างคนขายมันไม่ได้หรอกมันไม่เกิดแมสขึ้นมาในภาพรวม แล้ววันนี้ขอบคุณทั้งกระทรวง มหาดไทยใช่ไหม ในส่วนของสถาบัน วิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรและใครอีกเมื่อกี้เนี่ย แรงงานด้วยอะไรด้วยทั้งหมดจังหวัดเกษตรพาณิชย์ทั้งหมดนี่คือการทำงานบูรณาการกันข้ามกระทรวงนี่คือนโยบายของรัฐบาลของผมเอง นะให้มีการบูรณาการกันทุกภาคส่วนตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางนะทุกคนคงเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าคนนี้ดีคนนี้เก่งนี่ที่เหลือก็ไม่ทำงานหรือไงก็ทำหมดนะ นั่นคือนโยบายของผมเองนะครับขอบคุณนะขอบคุณท่านผู้ว่า ขอให้หอมกันเยอะๆแล้วกัน
จากสถาบันยุวรัฐแห่งประเทศไทยในสภาเด็กและเยาวชนครับผมพวกเราทำงานร่วมกันในการช่วยเฝ้าระวังเว็บไซต์พนันออนไลน์ครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมีเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่ยังคงให้บริการอยู่จำนวน 595 เว็บไซต์ครับ วันนี้พวกผมสองคนจึงอยากมาเป็นกำลังใจ ให้ท่านนายกรัฐมนตรีครับผมในการช่วยป้องกันเด็กและเยาวชนให้ห่างไกลจากการพนันออนไลน์ครับผมขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวไอ้500กว่านั้นส่งให้นายกด้วย เดี๋ยวผมจะส่งให้ท่านนะครับ ตอนนี้ก็สั่งการไปแล้วว่าจะต้องดำเนินการไม่มีปัญหาในข้อกฎหมายผมกลัวนะ ต้องทำพรกใหม่เลยนะ อย่างอ่ะ ไม่งั้นมันทำงานไม่ได้เพราะกฎหมายตรงนี้มันไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนาะสั่งไปแล้วล่ะเดี๋ยวไอ้500กว่ารายเอามาเดี๋ยวนี้เปิดโทรศัพท์อะไรเจอเมื่อนั้นน่ะ อันนี้จะปิดเปิดไม่ต้อง จะปิดไม่ต้องขอคำสั่งศาลนี่คือปัญหาไง ก็ต้องปิดได้ทันทีก็กฎหมายเรายังไม่มีตัวนี้ นะ
ท่านคะวันนี้เป็นวันส่งเสริมอินเทอร์เน็ตปลอดภัยสากลค่ะ
วันนี้วันสำคัญไงสากลไง
ค่ะ แล้วก็มี 20 ปีแล้วค่ะแต่ประเทศไทยเนี่ยยังเพิ่งเริ่มเป็นปีแรก เพื่อการปกป้องคุ้มครองเด็กในการใช้สื่อออนไลน์
ก็ดีมาก
ค่ะอยากให้ขับเคลื่อนท่านสนับสนุนต่อค่ะเพื่อเด็ก
นะ ก็ต้องขับเคลื่อนทำมันต่ออยู่แล้วเพื่อเด็กๆเพื่ออนาคตของเรา
ค่ะ
อย่าไปสนใจเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องไร้สาระทุกวันอยู่เนี่ย
ค่ะ
สนใจที่เป็นสาระซะบ้างนะ
เรื่องความปลอดภัยทางออนไลน์นะครับ ให้กับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศครับ ให้มีภูมิคุ้มกันครับในการใช้สื่อ สภาเด็กและเยาวชนนะครับ เป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็เป็นผู้แทนของเด็กและเยาวชนทั่วประเทศนะครับ ก็จะนำกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็นำนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ไปปฏิบัติเชิงพื้นที่ต่อไปครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมาก ถ้าทุกอย่างนะที่รัฐบาลได้กำหนดนโยบายไปแล้วในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยโดยเฉพาะในไซเบอร์เนี่ยนะเป็นสิ่งสำคัญนี่เป็นนายกเป็นคนสั่งการลงไปเองด้วยเพราะฉะนั้นให้ทุกคนช่วยกันสานต่อขอบคุณสภาเยาวชนแห่งประเทศไทย ขอบคุณสถาบัน ยุวทัศน์ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะที่ขับเคลื่อนในเรื่องนี้ขึ้นมา บ้านเราเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ช้าไปสักนิดหนึ่งนะเพราะผมเคยพูดไปตั้งนานแล้วว่าโลกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเพราะฉะนั้น เราต้องเตรียมความพร้อมของคนของเราด้วย นะคือไม่ให้ไปหลงเชื่อไม่ให้ถูกเขาหลอกไม่อะไรทำนองนี้นะ ก็อย่าไปคิดว่า โฆษณาเข้ามาแล้วในนี้น่าสนใจอย่างเช่น อะไรนะลงทุนพันจะได้1,000 บาทมันเป็นไปได้ที่ไหนแล้ว ลงทุนไปเท่านี้เท่าพัน จะได้คืนมา5 ล้านมันเป็นไปได้ยังไงล่ะ มันทุกคนจะต้องคำนึงถึงธรรมะนะธรรมะก็คืออย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงมากนะเพราะนั้นผมห้ามใครไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมจำเป็นต้องพูดแบบนี้ออกมาเพราะว่ามันเป็นผลกระทบโดยรวมกับประเทศไทยโดยเฉพาะนี่พวกเล็กๆนี่ ใช่ไหมใช่ป่ะเด็กๆเนี่ย ต้องช่วยกันพูดกับเพื่อนกับอะไรที่โรงเรียนนะจ๊ะนะขับเคลื่อนในเรื่องพวกนี้ว่าเอ้ยอันตรายนะนี่อย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ดูคือทุกโรงเรียนทุกหน่วยงานก็ต้องเอาตัวอย่างขึ้นมาให้เขาดูแบบนี้มันไม่ใช่ แบบนี้มันดี คือต่างประเทศเขาก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันผมก็อยากให้ทุกโรงเรียนนะกระทรวงศึกษา สถาบันศึกษาทั้งหมดเนี่ยได้มีเวลาเอาอันนี้สอนเด็กบ้างให้เขาเห็นว่าอันนี้มันถูกไม่ถูกอะลูกถ้าไม่ถูกเราก็จะได้ไม่ทำไม่ไปร่วมมือกับเขา นะไอ้ส่วนจับก็ได้จับตามจับไปให้หมดมันจะได้กวาดคนพวกนี้ไว้ให้ได้นะขอบคุณนะลูกนะ ฝากบ้านเมืองไว้พวกเธอด้วย เอามา นี่แหละอนาคต อนาคตของประเทศอนาคตที่คุณฝากไว้นะ ยกก้นมายกก้นมานั่นแหละ เข้ามาดิ ลุยเข้ามาเลย ขอลูกที่สองลูกที่สองมา ลงไม่ได้ละเดี๋ยวลูกที่สองลูก จ้ะขออีกสองชุดครับท่านของผู้บริหารมาชุดที่สาม
ท่านนายกครับ อันนี้เป็นรางวัลPrime Minister Digital Award 2022 2565 นะครับ ปกติเราจะมีทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันรางวัลแรกนะครับเป็นตัว Digital Youth of the Year หรือรางวัลเยาวชนนะครับครับก็คือเขาจะใช้อุปกรณ์ IoT ในการปรับปริมาณน้ำและค่า pH น้ำแล้วก็ให้
ขออนุญาตมองกล้องนี้ครับ
ครับเรามีอีก 4 รางวัลครับ รางวัลถัดมานะครับเป็น Digital Community of the Year นะครับเป็นการจัดการระบบดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงนะครับ โดยองค์การบริหารส่วนตำบล ห้วยทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะครับ
ครับรางวัลที่3นะครับเป็น Digital Startup of the Year นะครับเป็นบริษัท LINE MAN วงในประเทศไทยจำกัดนะครับเป็นคุณยอดชินสุภัทรกุลครับ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับ อันนี้ถือหุ้นโดยคนไทย 51% นะครับ ถัดมานะครับเป็นดิจิทัลธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับคุณประโยชน์ศรีธนิตครับ
ได้ข้างหน้าก้มนิดนึงนะครับผม นี่เสร็จแล้วก้มผมนิดนึงนะจ๊ะพี่จ๋า
สุดท้ายนะครับเป็น Digital Entrepreneur จำกัดมหาชนนะครับคุณเจรีพร จารุกรสกุลครับ
ก็ขอบคุณกระทรวงดี อะไรนะ มีป้าหลายป้าเลย มีหลายคณะตอนนี้เราก็พยายามจะปรับ ให้ประเทศเราสามารถรองรับความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัลให้ได้มากที่สุดนะเพราะทุกอย่าง มันรวดเร็วมันมีทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทั้งวิกฤตและโอกาสในเรื่องเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นผมก็ได้ย้ำเตือนในนามของรัฐบาลนามรัฐมนตรีไปแล้วว่าทุกคนต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้จะเห็นว่าหลายอย่างที่นำเสนอในวันนี้ที่มาเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น นะ เวทีแรกก็เรื่องหอมสินค้าการเกษตรของเราแนวใหม่ นะซึ่งต้องผ่าน GAP GI อะไรให้ครบนะวันหน้าได้ส่งออกต่างประเทศได้มากขึ้น ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้ก็เรื่องของ วันต่อต้านอินเทอร์เน็ตนะก็มีทั้งสมาคมเยาวชนต่างๆมาร่วมด้วยนะ เยาวชนยุวชนต่างๆแล้ววันนี้เป็นวัน สากล ซึ่งเราจะต้องเสนอเข้าเป็นวันของเราเหมือนกันนะวันของประเทศเรายังไม่มี แล้ววันนี้อันนี้ก็เป็นกิจการผู้ได้รับรางวัลในการทำสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ถ้าเราจะต้องเตรียมการรองรับเรื่อง เทคโนโลยีเนี่ยนะต้องระมัดระวัง ลองอ่านศึกษาดูแล้วกันฝากไว้ชวนช่วยกันดูด้วย ว่าอะไรที่มันจะเป็น disruption ในเรื่องเหล่านี้มันทำให้วิกฤตเป็นโอกาสนะโดยเฉพาะยิ่งความเข้าใจผิดเข้าใจถูกแล้วแต่ และมีคนไม่ดีมันนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่มันเสียหายมูลค่าความเสียหายมันเยอะมากตอนนี้ นะรัฐบาลก็อยากจะแก้ไขกฎหมายซึ่งเราจะต้องทำกฎหมายใหม่ขึ้นมาในเรื่องนี้เพื่อจะได้สามารถดำเนินการปิดได้ทันทีนะอันนี้ก็ต้องดูกฎหมายระหว่างประเทศด้วยไม่คนละพวกไม่กัน นะเพราะเราอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ นายกให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เหล่านี้ทั้งหมดคือผลงานของรัฐบาลที่ทำงานโดยหลายกระทรวงหลายหน่วยงานร่วมกันทำงาน ไม่ใช่ของใครของใครยืนก็ได้มั้งลูก ตัวใหญ่ยืน ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก เราคงต้องช่วยกันทำให้ประชาชนของเราปลอดภัยนะในการใช้เทคโนโลยีต่างเหล่านี้แล้วประเทศเราก็สามารถตอบสนอง เรื่องอาชีพเรื่องรายได้เรื่องการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตจากออนไลน์เหล่านี้มันเป็นโลกยุคใหม่แล้วนะเพราะฉะนั้นขอให้ทำเข้าใจตรงนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นต้องขอว่าผู้ที่ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้อยู่หรือผู้ที่ประกอบการในเรื่องนี้อยู่ก็ต้อง ซื่อสัตย์นะอย่าทำให้เกิดปัญหาในภายหลังเข้าใจไหมเนาะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย จังหวัดศรีธรรมราชเนาะ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณ มากๆขอบคุณทุกคนที่ทำให้ประเทศไทยจะปลอดภัยมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เป็น อันตรายกับประเทศเรามากที่สุดคือความเข้าใจการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณเบป้า